ความเคารพแด่ท่านพระมหาเถระพระสังฆาธิการ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน วันนี้ หลวงพ่อรู้สึกมี ความสุขนะ ที่ได้มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่า 30 ปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน หลวงพ่อเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งญาติโยมก็ได้เห็นได้ติดตามมานาน แต่ความจริงอีกด้านหนึ่งนั้นหลวงพ่อก็มี ข้อบกพร่องผิดพลาด แต่บางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่อง ใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นเรื่องผิดต่อ ทางโลกบ้านเมือง และในวันนี้เนี่ยหลวงพ่อจึงอยากจะให้ข้อคิด กับญาติโยม โดยมีวัตถุประสงค์สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของศรัทธา อยากให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนรักษาศรัทธาและช่วยกันฟื้นฟูศรัทธา แต่ด้านหนึ่งนั้นก็อยากจะขอ ถวายความรู้แด่ท่านพระสงฆ์พระสังฆาธิการด้วยความเคารพ ว่าการที่เราบวชเป็นพระนั้นเนี่ย อีกด้านหนึ่งนั้นเรามี กฎหมายของบ้านเมืองที่จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกัน ดังนั้นในด้านที่เป็น กฎหมายและกฎเมืองนั้น ถ้าว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว ก็ย่อมส่งผลนะต่อ สมณสารูปของเรา เช่นเดียวกัน ช่วงเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมามาก เรื่องถูกก็มีมาก แต่เรื่องผิดก็มีมากเช่นเดียวกัน วันนี้หลวงพ่อจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคน ว่าสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมนั้น ก็จะต้องรับผิดชอบ ต่อการกระทำของตัวเอง ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนพวกเราว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม